เอาไว้ไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิ เฮ้ยแป้ง ฉันเจอเทปแล้วล่ะ แต่ฉันไม่รู้ว่าไหนนะ หรือว่านี้ สองอันนี้แหละ
หาอะไรพี่
หาเทป
เทปอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เทปเก่า
จะยืมมาไปฟังหน่อยอ่ะ
เฮ้ย คือพี่จะมาขอยืมเทปเพลงไปฟังหน่อย
นี่ ฉันว่าอันนี้ละมั้งยืมอันนี้แหละ ปิ๊กงั้นพี่ยืมมวนนี้นะ
อย่าม้วนนี้เลยม้วนนี้ดีกว่า
ไม่อะพี่เอามวนเนี้ย
ตามจะ โถ่เอ้ยเรากะให้ฟัง demo ที่เพิ่งอัดเมื่อกี้ซะหน่อย
ฮะ
ฮะ
แต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวไปให้แม่ฟังแทนก็ได้
เฮ้ย ปิ๊กปิ๊ก